ค่อยพร้อมที่จะเขียนศัพท์คำว่าเอ่อหมวด outside the house ใช่ไหม outside the house แต่ก็ต้องเขียนอยู่ดี ไปไปดูไป
โอเค เริ่มเลย
น้องพร้อมแล้วเราปิดโทรศัพท์หรือยัง
แอบเปิดอยู่แอบเปิดอยู่เปล่า
ไม่ไม่
อ่าเห็นไหมพี่กัสบอกว่าแอบเปิดอยู่
ไม่เปิดเลยปิดแล้ว
ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อ
แน่ใจ
นี่ไงดูดิ
ตัวเอง อ้าว คำที่หนึ่ง automatic door
อ๋อ
automatic door automatic door
อ่าโจอจงแม่
Automatic
ติ โจ ราดู ไม่ อ่า โอ อันนี้รีบนะ
คำที่สอง barbecue barbecue barbecue
บาร์บีคิว
คำที่สาม
ยาวรีบเหรอ
ถ้าเขียนได้ก็เสร็จแล้วไม่ไม่รอช้าแล้วครับ
อืมเสร็จแล้ว
คำที่สาม basketball basketball
บาส
basketball คำที่สี่ doorbell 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 เนี่ยมีทุกวันเลย doorbell เนี่ย เราต้องคนจะเข้าบ้านมาทุกวันเลยเนี่ย
ให้ดูก็มั่วนะ
คำที่ห้า fence fence fence
อ๋อ
อ่าต่อไปคำช่วยหนึ่งคำ garden garden
ช่วยตรงไหนเนี่ย
มันไม่มันไม่ค่อยช่วยแล้วนะ
garden ก็มีแค่สองพยางค์
อ๋อภาษา ไทยก็สองพยางค์
Garden
เขียนย่อแล้วกัน
นะคำนี้คำช่วยอีกคำหนึ่ง lawn lawn lawn
เฮ้ยเขาช่วยตรงไหนวะเนี่ย
เอาพยางค์เดียวไอ้คำเดียวเองนะ
ลอนเหรอ
เออ
ก็อย่างเดียวแต่ไม่ได้แบบแต่ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยได้นะ
ง่ายมาก อ่า ต่อไป
รอนรอนรอน
lawn ถ้าไม่บอกว่ารอนก็คือต้องเป็นอีกตัวหนึ่ง
ลอนหรือรอ รอ โอ้ยช่างมัน
คำง่ายนี่ไม่เอาเลยนะ แค่พยางค์สั้นๆเลยนะ เอาไป leaf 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 ต่อไป
ใบไม้
neighbor neighbor neighbor
Neighbor
รู้แล้ว
Hello my neighbor
ได้เออเมื่อกี้จะ neighbor เอ้ยไม่ใช่เด็กอันนี้ไม่ใช่ neighbor
ต่อไปคำนี้ง่ายตัวช่วย
ง่ายอีกแล้ว
เพราะว่าต้องรู้สิคำนี้เพราะว่าป้าเขาทำอันนี้ด้วย playground
อืม
playground playground
กาวเป็นไงนะ
อันนี้ถือว่าเป็นคำช่วยก็ได้
คำช่วย
แป๊บนึงคิดก่อน
เด็กอนุบาลก็ตอบได้คำนี้
เขาเล่นไง
เรา เบสแป๊บนึงนะ อ่า นึกก่อน กาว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 
เฮ้ย
กาวเขียนไงอะลืมแล้วอะ
ฟันรู้บอกให้นะ
ไปต่อ
กอไก่สระอาวอแหวน
ต่อมา screen door screen door
Skin door
screen door
screen door
เว้นห่างกันนะ
สกินดอ ลายประตู เพกาว G G R O U D E ยู กาว ไม่ใช่ Battleground
ต่อไป
เล่นอยู่ทุกวัน
terrace terrace
เออเทเลส
terrace
อย่าถ่ายเลย <laughs> ไปถ่ายพาบ้างเหรอ กาวยังเขียนไม่ถูกเลย เอ้ยกาวฮัลโหล Player อันหนึ่ง Battleground
ต่อไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวช่วย ตัวช่วย อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัวช่วยแล้วกันเอาตัวอื่นก่อน อืม chimney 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 คำสุดท้ายของหน้าหนึ่ง
อ๋อก็ ก็ผ่านผ่านมันผ่านเออเมื่อกี้ก็เห็นแล้วแต่
ในการ์ตูน
คำสุดท้ายของหน้า
จำไม่ได้เลย
หน้าอีกกลางๆอ่ะ
จำไม่ได้เขียนอังกฤษก็ไม่ได้ด้วยแต่เมื่อกี้อ่านผ่าน
<coughs> แต่ว่าคำนี้จะเจอบ่อย เพราะว่าเราต้องอ่านหนังการ์ตูน จะเจอ chimney บ่อย
ชิมนี่อ่ะชิมนี่
จะไม่ค่อยอยู่ในเมืองไทยเท่าไหร่นะ อยู่ในต่างประเทศ บ้านที่ต่างประเทศ แต่ต้องรู้
เฮ้ยกินนั่งทำไมอ่ะ
ชิน
มาจี๊ด
ชิมมี่
ไม่เป็นไรที่มาดูฟังอ้าว
ดูดิ
ต่อไปตัวช่วย
ชิมเหรอ มันมี
gate gate
ตัวช่วยตรงไหน
อ๋อ
gate เคยบอกแล้วด้วยคำนี้
อ๋อ main gate
เออ ว่า main gate เมื่อก่อนนะ
ไม่ได้เกิด
อันนี้เอา main ออกให้แล้วเหลือ gate ตัวเดียวเนี่ย
อืมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเขานั่นแหละ
ต่อไป patio patio patio
ภาษาไทยคำโคตรยาวเลย
อันนี้เราจะเห็นนะเดี๋ยว patio เต็มไปหมดเลยใช่ไหมตามทางอะที่เขาเป็นที่ขายแบบเหมือนห้างห้างอะแต่เข้าไปจอดรถได้อะ The patio อ่ะคำช่วย
ไดเวย์
roof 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 ง่ายมากคำเดียวด้วย
เขียนไม่เป็น
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่
ลืม นึกว่าลืมแล้ว
แปลแปลแปลว่าอะไรไม่รู้
เนี่ยนี่ก็มี เนี่ยในบ้านเนี้ยก็มี
ทุกมีทุกบ้าน
เออ บ้านไม่มีไม่ได้
ต่อไป สิบเจ็ด ตัวช่วย
อ๋อ
swimming pool
อ่า
swimming pool swimming pool
สวิมมิ่ง
patio ยังยังยังคาใจกับ
เดี๋ยว patio เต็มไปหมดเลยนะ
บ้านนี้มี patio ไหม
ไม่มี เดี๋ยว patio ก็คือ ต่อมา ตัวช่วย
เออคาใจกับ patio นะ
ถ้าเกิดตัวช่วยนี้ไม่ได้กลับบ้านเลย window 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 ไอ้ตัวช่วยนะเห็นมันมีตัวช่วยเยอะอะ
เอนโดแข่งไง
คงจะได้ยี่สิบกันหมดนะ
เฮ้ยอย่ามั่ว
ต่อไปคำที่สิบเก้า
มีคำไม่ได้ตั้งหลายคำ
ขอนะขอตัวช่วยหน่อย
สิบเก้าตัวช่วยเพราะว่าคำนี้หลายรอบแล้ว garage
อ่า
garage
เมื่อวานเพิ่งโดนเลย
garage ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว
เมื่อวานเพิ่งโดนเลยฟานเขียนได้เปล่ากระดาษ
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้ว่าถูกไหม
อ่ะ
อ่ะสุด
ยี่สิบ backyard
ถูกปะ
backyard
อ๋อ
backyard
ถูกปะ
อ้าว
ยอด
อ่า
backyard คืออะไรอ่ะเออ
ก็ลองแปลดูดิ
ไปให้หน่อย
Backyard
back แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าหลัง
เออ
ยัด
แล้วก็อะไรหลังอ่ะ มันต้องอยู่มันเป็นที่พื้นที่นอกบ้านอ่ะ มันต้องอยู่หลังบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องอยู่หลังบ้าน ก็ลองแปลจากคำดู อ้าวทวนคำที่หนึ่ง automatic door
ไม่รู้
อันที่สอง barbecue อันที่สาม basketball
บาร์บีคิวถูก
อันที่สี่ doorbell อันที่ห้า fence
ถูกปะ
คำที่หก garden
ติดใจ patio อยู่เลย
บาร์บีคิว
คำที่เจ็ด lawn คำที่แปด leaf คำที่เก้า neighbor คำที่สิบ playground
Neighbor
คำที่สิบเอ็ด screen door คำที่สิบสอง terrace คำที่สิบสาม chimney คำที่สิบสี่ gate คำที่สิบห้า patio คำที่สิบหก roof คำที่สิบเจ็ด swimming pool
โอ๊ย โอ๊ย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 
คำที่สิบแปด window
เดี๋ยว
คำที่สิบเก้า garage คำที่ยี่สิบ backyard เรียบร้อย ใครส่งก่อน
อืมยังยังติดใจ patio เลยอะ
ท่องว่าอะไรก็นั้นแหละ
patio คำยาวมากเลยใช่ไหมใช่ไหมในนั้นอ่ะ
อืม
อืม
แล้วพี่กัสคำพาเดียวคำที่เท่าไหร่
คำที่สิบห้าไง
ฟานเสร็จหมดแล้วนุ่นเห็นไหมฟานเป๊ะ
น้องยังถามเลยว่า patio อยู่คำที่เท่าไหร่
วันนี้ฟานเป๊ะ
Patio
Backyard แปลว่าอะไร
มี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 ใครคอมเมนต์ไหม
มีใครมีใครคอมเมนต์ไหม มีใครคอมเมนต์ไหม
ขอดูด้วย
โอ้โห ลงโจ้งเลย
อ่ะเริ่มจ้วงเหรอ
มีใครคอมเมนต์เลยว่า patio ว่าอะไรบอกหน่อยดิ patio ว่าอะไรเออ patio
พร้อมไหมยัง
ยัง
เดี๋ยวจะให้ส่งแล้ว
เดี๋ยวเลขเจ็ดส่งนู่นดูนู่นเลขเจ็ดดูดิดูนู่นสิตากล้องอุ้ย
เอารีบทวนรีบทวน
อืมก็ได้อะห้างมีใช่ไหมนะจี๊ด
ห้างมันชื่อนี้ข้างนั้นเลยเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไม่ใช่ห้างมันเป็นเวิร์กที่แบบเขาเอาของร้านค้าต่างๆมาขาย
Patio นะ
Patio
มี patio เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุ้นๆอ่ะ
คุ้นสิเพราะเพิ่งท่องวันนี้มันไม่คุ้นได้ไง
ที่นี่ไม่ ที่นี่ไม่มี patio แล้ว patio
แต่มีที่ห้างใช่ไหม
patio มีที่ไหนบ้าง
ไม่ใช่
มองไม่เห็นหรอกสายตาไม่ได้ขนาดนั้น patio มีที่ไหนบ้าง
มีทุกที่แหละ
เอ้าที่บ้านนี้มีไหม
อืม
patio อยู่หลังบ้านหรืออยู่หน้าบ้าน
ไม่มีไม่ใบแบบนั้นไม่มีเขาไม่ไม่มีให้ใบแบบนั้น
patio ได้ยังเร็วๆบอกหน่อย
ถ้าไม่ได้ก็ต้องยอมรับในที่ท่องไม่ได้
แค่พิมพ์บอกมา
จบเลย จบ คำยาวๆจำไม่ค่อยได้ เอ้ยคำยาวๆอ่ะจำได้
อ้าวเสร็จแล้วส่ง
ซองซองซอง
มาเลยอ่ะสาม
เราเขียนชื่อก่อน
สอง
เฮ้ยขอก่อนขอก่อ่นอ่ะ
หนึ ง
ดึงมือได้ดีก่อน
หนึ่งนะ ฟานฟานอยู่ดี
ขอก่อนขอก่อนอืม
โอเคก่อนก็ก่อนอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นกันเลยว่า
อ่าฟานฟาน
จะ
อ่าคำที่หนึ่งอ่า automatic door
ไม่มีเอส
อ่าก็ผิดเนาะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้หนึ่งคำแล้วประตู
ทำไมอ่ะ
โอ้ my god
อัตโนมัติคำที่สอง bar ต้องมีตัว R ด้วยหายไป
เออ
bar B นี่ไม่ได้อ่านว่า
และ
Q นะ Q มีแค่ C U E นี่เพิ่มมา
อ่ะ
A มาทำไมผิด
เห็นไหม
ต่อไปคำที่สาม basketball
เธอ
แปลว่าอ่า
บา
หนึ่งนะ doorbell อยู่ด้านนี้ doorbell ติดกันก็คือกริ่งหน้าบ้านถูกไหมที่บอกว่าใช้ทุกวัน
อ้าว ติดกันด้วยเหรอ อ่ะ
คำใหม่ก็ไม่มี fence แปลว่ารั้วบ้านอ่าสอง garden ง่ายๆแปลว่า
ปลาทอง
สวน แล้ว outside the house มีอะไรปลาทองล่ะน้ำมันสัตว์ lawn แปลว่าสนามหญ้าหญ้าไม่ได้แปลว่า lawn
ขอเขียนวันที่ก่อน
ย่าไม่ใช่เหร
นี่
เขียนวันที่ก่อน
อย่าก็ได้นะ
เขียนวัน
ดูหญ้านี้แปลว่าอะไรนี่หญ้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่
อ้าวสนามเนี่ยอนุมัติให้หน่อยนะ
สิบหก ไม่ได้
อนุมัติอ่ะเอ้ยอนุอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
นี่
อนุโลมอนุโลม
ดูรอดูรอ
อนุโลมเออขอร้องขอร้องอนุโลมอนุโลม
ดู ดูรอ มันผิดอนุโลมไม่ได้
ไม่ได้นะจีของอนุโลม
หญ้ามันคือ grass อันนี้มันไม่ใช่หญ้า
อนุโลมเถอะ สนามสนามหญ้าอนุโลมได้ไหม
นี่ดูดูดูเราท่องอันนี้แล้วแปลว่าเราจำอันนี้ไม่ได้เนี่ยสนามหญ้า
อนุโลมเถอะ
เนี่ยถ้าเกิดนั้นมันไม่ใช่ grass อ่าต่อมา
อืมแค่ลืมเขียน
ใบไม้นี่ใบไม้เขาเขียนอย่างนี้
เอ้า
leaf
อะไรก็ไม่รู้
นี้ใช่เหรอ
อยู่อาศัยแล้วแหละ
อ่า never มีด้วยเหรอคำที่เก้า
เนี่ย
never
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 โอ้โห
เอาได้ยินว่า never
never never มันก็ไม่เคย
น้องฟานต้องดูว่าท่องอะไรในวันนี้ท่องอะไรต่อมา
โอ้
playground
ไอ้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดไอ้นี่ก็ผิด
playground อาสนามเด็กเล่นถูกต้อง ต่อมา skin door มีด้วยเหรอ screen door
เอา
skin door
โอ้
<laughs> เขียนเหมือนกันเลย
จีนะ
ต่อมา terrace ไม่ใช่ terrace อันนี้อ่านว่า terrace กัดไม่แก้ต่อมา
โอ้เขียนเหมือนกันเลย
โกงน้องไม่ได้ชิมถูกแล้วนะเหลือนี่ N E Y ขาดตัว Y หนึ่งตัวแบบปล่องไฟ ต่อไปอะไรอ่ะจีนคืออะไรอ่ะ
นะ
ฮะ
เกณฑ์
ฮะ
เกต
เกณฑ์
<laughs> ไม่ใช่เจนนุ่นโบนะ
เกณฑ์ เจ็ด
เกต
ค่ะ
อ่าต่อมา
เจนค่ะ
patio patio ไม่มี L O แล้วทำไมเขียน L L O
โอ้ยกาเลตก็ผิดการาดก็ผิดการาด
ก็ผิดนะ garage ผิดแล้วผิดอีก
ตัว R
roof แปลว่าหลังคา
ได้สามคำ
swimming pool สระว่ายน้ำ
patio ว่าอะไรอะ
โอ้โห
window window แปลว่าหน้าต่าง
ทำไมอ่ะมันไม่น่าผิดคำว่า automatic เลยอะ
garage garage มี R เพิ่มมาตัวหนึ่งผิด Bag นี่แปลว่าถุงนะ หรือกระเป๋า นี้ไม่ได้แปลว่า yard นะ นี่อ่านว่า
Back โย
สี่คำ
ไม่ใช่ยังด้วยนะ backyard อ่ะได้ อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
back back ยายัน backyard แปลว่าอะไรอะ backyard แปลว่าอะไร
อ้าวหกเหรอ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ไง
อ้าวหกเหรอ เราทำไมเราเห็นได้สี่
window อะไรไม่ผิดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วล่ะ
เออเย้
เออถูกแล้วแหละ
อ่ะ
backyard ถูกเว้ย
อ่ะ ต่อมามาดูของการ์ดฟังได้ต้อง
อ้าวทำไมไฟต้องผิดคำว่า automatic แล้วก็บาร์บีคิวอ่ะ
โอ้
เอา
แล้วก็ไอ้ fence ไอ้ไม่ใช่ดิ
อ๋อ ฟังด้วยดิว่าเขามี
รอ
S หรือไม่มี
อ่ะ
S ล่ะ automatic door ประตูไฟฟ้า
Automatic
อ่า ถูกต้อง
เฉยอ่ะ
bar B Q อ่าถูกต้อง
E Q E Q
basketball ถูกต้อง
เออ
doorbell เอาให้ติดกัน
ประตูเลื่อน
อืม ต่อมา fence นี่ F E N C E
ฮะ
เย่ F E N C E
อ๋อไม่เป็นไรเพราะ
ผิด
รั้ว
ว่าความหมายก็ถูกความหมายก็ผิด
พี่ก็ถูกอยู่แล้ว
อืมต่อมา garden แปลว่าสวน
ฮะ เฟนซ์สุดหลังบ้านเหรอ
อ่าคำที่เจ็ดคืออะไรไม่เขียนอ่ะ
อืมก็ไม่รู้คำที่เจ็ดแต่ว่า
lawn ไงสนามหญ้
รอ
เออก็ไม่รู้
า อืม R A W N นะสนามหญ้า
มันลองเขียนยาก
leaf แปลว่าใบไม้ถูก
ไม่น่าเลยเรา
neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านถูก playground ติดกันนะสนามเด็กเล่น skin door ผิด screen
เขียนเหมือนกันเลย
เออรู้อะ
door
ไปไปคันแล้ว บ๊ายบาย
ขอก็ทำนิดเดียว
อืม
จะเป็นลม
เลย
ต่อมา อะไรเนี่ย
talent talent
ฮะ terrace
talent
โอ้ยมันง่ายๆเมื่อวานคัดแค่หนึ่งชั่วโมง
แปลว่าอะไร terrace
ไหน
ครึ่ง
terrace แปลว่าอะไร
วันนี้ง่ายๆ
เออระเบียง
ระเบียง อ่า บ้าน เวลาเราไปร้านต่างๆเนี่ยเขาจะพูดถึง terrace ด้วยนะ the terrace หรืออะไรเงี้ยก็จะแปลว่าระเบียง
ไปอาบน้ำแล้วบายบาย
ต่อไปสิบสามคืออะไรอ่ะ
ป้า ฟังไปอาบน้ำแล้วนะ บ๊ายบาย
ชิมนี่ชิมนี่
chimney แปลว่าปล่องไฟเราจะเจอในในไหน ในนิทานภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะบ้านต่างต่างประเทศเขามีปล่องไฟ gate แปลว่าประตู ประตูหลักนี่แหละ patio เขียนอย่างนี้ patio แค่นี้เลย patio
อ่า
แปลว่า
อ่าอาคาร
ก็พูดคำว่าอะไรก็คือแค่นั้นแหละ patio ลานบ้านที่มีอาคารหรือกำแพงล้อมรอบ
แล้วก็ได้นี่ใช่ไหม
ไม่ได้เขียนผิดไง
ลานลานลานจอดรถก็มี
เขียนผิด
แต่ความหมายได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอ้า
roof หลังคาถูก swimming
ผู้
pool สระว่ายน้ำ window ฮะ
window
window แปลว่าอะไรอ่ะ
หน้าต่างไง
แล้วก็เขียนว่าอะไร
หน้าต่างเอ้าก็มันก็กระจกได้ไหม
ไม่ใช่กระจกมัน
ไม่ได้
mirror
ไม่แต่มัน
ผิด ให้ผิด
อ้าว
garage แปลว่าโรงรถ backyard
หน้าต่างหน้าต่างมันก็กระจกได้ไหม
ไม่ได้ หน้าต่างมันมันไม่มีกระจกล่ะ มันคือหน้าต่างมันไม่ใช่กระจก
อ้าวโห
backyard เขียนติดกัน
อืม
อ่ะ
ถูก
สิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามอืม
สิบสาม ไปละ บ๊ายบาย
ไม่ได้ไม่ได้ อันไหนไม่ถูกก็คือไม่ถูก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่เป็นไรได้สิบเกินทุกวันเมื่อก่อนได้สิบน้อยกว่าสิบ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ในเมืองนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไฟ
เดี๋ยวมีมีอะไรจะบอก เมื่อเมื่อวานพี่กัดได้สิบสี่วันนี้พี่กัดได้สิบสามเมื่อวานฟันได้ห้าวันนี้ฟันได้
พรุ่งโอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ในเมืองหลายหน้ามากเลยอ่ะ
เออก็ส่วนสาธารณะไง
อ่ะในเมืองนี่ไงอ่ะแบ่งครึ่งให้ครึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่
นี่หนึ่งสองสาม
สาม สี่พอสิ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดก็คือเจ็ดเนาะให้แบ่งสี่กับสามอ่ะให้แบ่งแค่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแปดไหมเหรอ
สี่แผ่นให้แบ่งสี่แผ่นก่อน
มันมีแปดหน้าไม่ใช่เหรอ
สี่แผ่นแรก
สี่แผ่นแรกโอ้
โอเคพรุ่งนี้ได้เต็มกันนะ
ย เออ
ได้
ถ้าฟันได้เต็มก็คือวันเสาร์ไม่ต้องมีการสอบ
ไม่เอาวันอาทิตย์
ได้เต็มวันไหนเดี๋ยวไม่ให้สอบเลยอะ
ขอเลือกวัน
ได้ เลือกก็คือ
ไม่มีทาง
เลือกก็คือต้องทำให้ได้นะอ่ะสัมภาษณ์หน่อยเลยพอใจกับผลคะแนนไหมพี่ไก่
ก็พอใจอยู่แต่ว่า
<laughs> เอานักธุรกิจยุ่งเลยนะ
ทำไมอ่ะ